ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
เปิดทั้งคลิปทั้งภาพชัดๆแจกเงินฟังปราศรัยพรรคการเมืองดังยื่นหลักฐานกกต.แล้วยังเงียบเจอฟ้องมาตรา 157 ติดคุกระนาวจากกรณีค่ะที่มีการเลือกตั้งนายกและก็สมาชิกอบจ.ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ท่ามกลางการจับตานอกจากผลการเลือกตั้งแล้วยังมีข้อมูลถึงความไม่ชอบมาพากลในบางพื้นที่รวมทั้งการยื่นเรื่องร้องเรียนโดยมีการมุ่งเป้าไปที่กกต.ที่ก็จะต้องมีการรับผิดชอบในเรื่องดังกล่าวโดยล่าสุดค่ะวันนี้ 30 มกราคม 2568 นายสมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภาได้มีการออกมาโพสต์ภาพและก็วิดีโอพร้อมทั้งข้อความถึงกกต.ในการตรวจสอบข้อมูลการเลือกตั้งว่าทุจริตเลือกตั้งนายกอบจ.มหาสารคามหลักฐานชัดกกต.มีไว้ทำไมฝากสื่อมวลชนสอบถามไปยังประธานและคณะกรรมการการเลือกตั้งและเลขาธิการกกต.ว่ากกต.ได้ทำหน้าที่จัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรมตามรัฐธรรมนูญและตามกฎหมายแล้วหรือไม่เพราะมีการยื่นเรื่องร้องเรียนต่อกกต.ว่ามีการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นที่จังหวัดมหาสารคามปรากฏภาพถ่ายวิดีโอหลักฐานชัดเจนว่ามีการแจกเงินแก่ประชาชนถึง2เหตุการณ์ไม่ปรากฏว่ามีความคืบหน้าแต่ประการใดจึงฝากกระตุ้นเตือนไปยังกกต.ว่าท่านมีหน้าที่อย่าขี้ลืมเหตุการณ์ที่ 1 ผู้ถูกร้องนำหลักฐานคลิปวิดีโอร้องกกต.ว่าเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2568 ระหว่างเวลา 10 น.ถึง 12 น.มีการกระทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งโดยมีการแจกเงินแก่ประชาชนหมู่ที่ 6 หมู่ที่ 10 และหมู่ที่ 15 ตำบลแก่งเลิงจานประมาณ 300 คนที่เข้าฟังการปราศรัยหาเสียงเลือกตั้งให้แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดของพรรคการเมืองหนึ่งเหตุเกิดขึ้นที่ศาลาวัดบ้านหนองจิกตำบลแก่งเลิงจานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามหลักฐานปรากฏตามคลิปวิดีโอและก็ภาพเป็นการแจกธนบัตรใบละ 100 บาทแก่ประชาชนเหตุการณ์ที่ 2 ผู้ร้องนำหลักฐานภาพและคลิปวิดีโอร้องต่อกกต.ว่าเมื่อวันที่ 14 มกราคมพบการกระทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งโดยมีการแจกเงินเป็นธนบัตรใบละ 100 บาทและคูปองเลี้ยงอาหารแก่ประชาชนที่มาฟังการปราศัยของผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.จากพรรคการเมืองหนึ่งเหตุเกิดขึ้นที่วัดบ้านป่ากุงตำบลราษฎรพัฒนาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามหลักฐานค่ะปรากฏตามคลิปวิดีโอและภาพคำร้องประกอบภาพถ่ายวิดีโอตามหลักฐานที่ผู้ร้องยื่นต่อกกต.นั้นเข้าข่ายกระทำผิดพรบเลือกตั้งท้องถิ่นพ.ศ.
2562 มาตรา 65 ที่ห้ามมิให้ผู้ใดแจกเงินทรัพย์สินและจัดเลี้ยงและมีบทลงโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปีปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง 20 ปีที่ผ่านมาการเลือกตั้งสสหรือการจัดให้เลือกกันเองของสวที่ผ่านมานั้นประชาชนและสังคมมีความเคลือบแคลงสงสัยมาตลอดเพราะเคยมีเรื่องของการร้องเรียนทำนองเดียวกันปรากฏหลักฐานทั้งคลิปวิดีโอภาพถ่ายโพยหลักฐานการทุจริตฮั้วเลือกสวการแจกเงินซื้อเสียงเลือกตั้งสสหลายสิบคดีก็ไม่ปรากฏข่าวว่ากกต.มีการดำเนินการเอาผิดแก่ผู้สมัครสสสวได้อย่างจริงจังมากมายสมราคาจนบางครั้งอาจจะถูกสื่อวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำงานไม่สมกับหน้าที่และอำนาจที่ได้รับมอบหมายตามรัฐธรรมนูญหลักฐานประกอบคำร้องรายนี้เป็นอีกครั้งที่ชัดเจนมากๆครับว่าเป็นการแจกเงินทุจริตเลือกตั้งสื่อมวลชนและสังคมคงต้องช่วยกันติดตามกันครับว่ากกต.จะทำหน้าที่จับทุจริตเลือกตั้งนายกอบจ.ครั้งนี้ได้ไหมหรือจะเป็นเช่นผลงานเลือกตั้งสสสวที่ผ่านมาซึ่งเราคงจะต้องมีการตั้งคำถามกันต่อไปว่ากกต.มีไว้ทำไมอย่างไรก็ตามค่ะทีมข่าว The Critics ได้มีการตรวจสอบถึงท่าทีของข้อเรียกร้องอื่นๆต่อกกต.ก็พบว่าเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2568 นายนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ว่าเกินเบอร์ไปไหมการที่ผู้สมัครนายกอบจ.ยอมให้ผู้ช่วยหาเสียงที่รับเบี้ยเลี้ยงวันละไม่กี่บาทยืนเดี่ยวไมโครโฟนให้ตัวผู้สมัครยืนเป็นไม้ประดับปากอมตุยประกาศสำคัญการแอบอ้างเบื้องสูงมาหาเสียงทำได้หรือไม่หากทำได้ไม่ผิดถ้ากกต.ว่าไม่ผิดทำได้แต่ตอนนี้ไปหากกกต.ไม่ทำอะไรปล่อยผ่านการแอบอ้างเบื้องสูงการดึงสถาบันมาเกี่ยวข้องกับการเมืองจะกลายเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ผิดหากกกต.ไม่ take action ยุบไปเถอะเปลืองเงินเปลืองงบ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ